โอ้โห อืม สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมช่องบ่าวบ้านโนนคนสารคามนะครับพี่น้องครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้บ่าวบ้านโนนเนี่ยเด้อ วันนี้บ่าวบ้านโนนสิพาพี่น้องมากินตำหมึกสายไส่ตีนไก่ครับพี่น้องครับ โอ้ บรรยากาศ ฝนตกเช้าครับพี่น้องครับบ่าวบ้านโนนเลยมาตำกินครับอยู่ในสวนครับนี่ครับกับผักหลายอย่างครับพี่น้องครับมามากินนำกันเลยครับปะเนี่ย โอ้ตัวใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง นี่โอ้ มาได้ครับ มากินนำกันเลยเด้อป่ะเนี่ย เอาตอนใหญ่ๆเลยพี่น้อง บ่าวมนุษย์ตำเองครับ อืม อร่อยมากครับ หมึกกรอบครับพี่น้องครับ มาหมุนลวกมาโดน นี่ อืม ตีนไก่ครับพี่น้องครับ อืม ข้าวใหม่ต้ม อืม มาเด้อพี่น้องครับ ว่าหันฝนตก <laughs> ว่ามันนเลยไม่ได้ออกมาครับฝนเศร้าเราก็เลยออกมาตำกินอยู่ในสวนเนี่ยครับ โอ้ อืม ผักกรอบ มากินน้ำมันมันนเด้อพี่น้องนะ ตำหมึกครับ ไส่ตีนไก่ บายบายครับเนี่ยแดดกำลังออก อย่า อืม นี่พี่น้องอืมหมักหลาย กินยังไงสิเมิดครับเนี่ย อืม อืมตัวมันไง ปลาหมึก โอ้ อืม มะเขือพวง อันนี้ยังครับ อันนี้ มะระขี้นกครับ อืม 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 แซ่บครับพี่น้องแซ่บ ตำเอง อืม จีนไก่จีนไงครับ โอ้ บักพริกเผ็ดครับพี่น้องครับ อืม โอ้ มากินน้ำกันนะครับพี่น้องครับ ย่าปลาหมึกอ่ะ โอ้โห อืม อืม กินไก่ครับพี่น้องเลย อืมเต็มปากเต็มคำ อืมตัวใหญ่เลยครับ มากินน้ำมันหมดนนเด้อพี่น้องครับ <coughs> ส้มตำหมึก ไส่ตีนไก่ครับ นี่ อืม โอ้เผ็ด <coughs> โอ้เหงื่อตกแล้วพี่น้องครับ ช่วงวะช่วงวะเลยครับมัน โอ้ บกลงบกลงพี่น้องเอ้ย โอ้ เผ็ดพี่น้องเผ็ด เอาน้องใหม่เติมไปอีก อืม อืม ไม่เป็นหยังหรอกครับพี่น้องครับ ย่านฝนตกมาอีกครับกำลังขึ้น ย่านน้ำตำบักหุ่ง มันไหลครับย่านฝนตกครับพี่น้องมามาน้องก็เลยฝ่าวจังน้อยครับ แซ่บขนาดครับพี่น้องครับ มากินน้ำบะหมี่นเด้อพี่น้องนะครับ กิน ตำหมึกสาย ไส่ตีนไก่ครับพี่น้องครับ แซ่บแซ่บ เผ็ดพี่น้องเผ็ด เผ็ดขนาด อืมอืม อืม อืมอืม อ๋อ อืม อืม แซ่บครับพี่น้องครับ โอ้เผ็ดแล้วครับ มานะครับพี่น้องครับ มากินส้มตำหมึกครับ ไส่ตีนไก่น้ำครับพี่น้องครับ คลิปนี้บ้านมันน้องกับ ฝากพี่น้องไว้สำนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้บ้าวบ้านโนนเด้อพี่น้องครับ สวัสดีครับผม พบกันคลิปต่อไปครับพี่น้องครับ โอ้